สวัสดีครับ มาเจอกับ สามแปดสอง ตัวใหม่นะครับ สามแปดสอง ตัวพรีเมียมนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เครื่องเปล่า เก้าพัน บาท สามแปดสอง นะครับ เครื่องนี่ผมบอกได้เลยว่ารอบมาเต็มครับ เต็มกว่า สามแปดหนึ่ง ครับ อะไหล่เป็นของ สามแปดสอง เลยนะครับ ทุกชิ้น จานไฟคาบูจะเป็นตัวใหม่มาเลยครับ เดี๋ยวฟังเสียงราคาสมกับราคาไหม ลายดำนะครับ ลายดำโลโก้นะครับ โลโก้ไดลำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ แน่นๆ นี่คือสวิตช์เดี๋ยวกดวาล์วเหมือนกับ สามแปดหนึ่ง ครับ ลดแรงสตาร์ท ดึงให้ดู อ่า รอบเยอะกว่านะครับ เต็มกว่าครับ รอบเต็มกว่า ครับ เต็มกว่าแน่นอนครับ ยังไงสนใจติดต่อได้นะครับ ทุกเซลล์ทุกเพจนะครับ อะไรจัดเต็มครับ สามแปดสอง ขอบคุณครับ